สวัสดีค่ะ ปริศนาปกแดงมาแล้วนะคะ งวดของวันที่หนึ่ง เอ่อ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน เวลาไปไวมากทุกคน ตุลาแล้วนะคะทุกคน อ่ะ เรามาดูคำใบ้ปริศนาในงวดนี้กันนะคะ คำใบ้ปริศนามีอยู่ว่า เด็กน้อย แปดขวบ ชอบเล่นหมาก้านกล้วย วันละสี่ตัวเลย จากคำใบ้ปริศนานะคะ เด็กน้อย แปดขวบ ชอบเล่นหมาก้านกล้วยวันละสี่ตัว เด็กน้อย แอดมินก็ตีเป็นหนึ่ง แปดขวบก็จะได้เลขแปด ชอบเล่นหมาก้านกล้วย วันละสี่ตัวก็จะได้สี่นะคะ อ่ะ เรามาดูภาพปริศนาประกอบไปด้วยนะคะทุกคน ซึ่งในภาพปริศนานะคะ ก็จะมีเด็กกำลังขี่ม้าก้านกล้วยอยู่นะคะทุกคน ซึ่ง อ่า เด็กแอดมินตีเป็นหนึ่ง อ่า จะมีคำว่าแปดขวบด้วยเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งแปด แล้วก็ม้า ม้าแอดมินตีเป็นสี่ แล้วก็ก้านกล้วยแอดมินตีเป็นเก้านะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งแปดสี่เก้านั่นเองนะคะทุกคน สำหรับชุดตัวเลขแอดมินจับให้เป็นหนึ่งแปดสี่ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งสี่เก้านะคะ และก็ชุดสองตัวนะคะแอดมินให้เป็นหนึ่งแปด หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า แปดสี่ แปดเก้า แล้วก็สี่เก้านะคะทุกคน สำหรับภาพปริศนาปกแดงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ชุดตัวเลขกำลังวันนะคะงวดนี้ ชุดตัวเลขกำลังวันตัวเดียวโดดๆงวดนี้เขาให้เด่นเก้า รองเจ็ดกับสี่นะคะทุกคน ซึ่งงวดที่แล้วสามเจ็ดนะคะเข้า แล้วมาดูตัวเลขกำลังวันงวดนี้หวยออกวันอังคารนะคะ ให้มาเด่นสามเก้าเจ็ดนะคะทุกคน แล้วก็ชุดตัวเลขสองตัวนะคะ มีสามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะคะ แล้วก็ชุดตัวเลข สามเก้าเก้าสาม ชนกันนะคะทุกคน อ่ะ สำหรับแนวทางเลขปริศนาปกแดงในงวดนี้นะคะทุกคน มาดูต่อที่ อ่า ปริศนาเริงสารกันนะคะทุกคน คำใบ้ปริศนาในงวดนี้นะคะ มีอยู่ว่า โกะดูนางกวักลอยน้ำ จากคำใบ้ปริศนาทุกคน จะมีนางกวักอยู่ในน้ำนะคะ กำลังกวักมืออยู่ นางกวักแอดมินเป็นผู้หญิงแอดมินให้เป็นสี่ น้ำให้เป็นหนึ่งนะคะ แล้วก็ชุดตัวเลขที่เขาให้มาในงวดนี้นะคะ มีหกศูนย์เจ็ดสองห้า หกศูนย์เจ็ดเก้าห้านะคะทุกคน อ่ะ ลองมาจับคู่กันเอานะคะ สำหรับตัวเดียวโดดๆเขาให้เด่นห้างวดนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูชุดตัวเลขสองตัวกับสามตัวกันนะคะ งวดนี้สองตัวให้เด่นห้า ห้าสี่สาม เจ็ดห้าสอง สองศูนย์ห้า ห้าห้าหก ห้าหกเก้า แล้วก็สองตัวเด่นหกให้หกห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็หกสี่นะคะสำหรับปริศนาเริงสารในงวดนี้ทุกคนอ่ะมาดูต่อกันที่อ่าแม่ตะเคียนทองให้โชคกันเลยนะคะทุกคนแม่ตะเคียนทองให้โชคงวดนี้นะคะคำใบ้ปริศนามีอยู่ว่านกกับเต่าแปดตัวตายขึ้นสูง ช้างสามตัวลงต่ำ จากคำใบ้ปริศนานกแอดมินตีเป็นหนึ่งกับหก เต่าตีเป็นสี่ แปดตัวก็จะได้เลขแปดคำว่าตายก็จะได้เป็นศูนย์นะคะก็จะได้หนึ่งหกสี่แปดศูนย์ และก็ชุดตัวเลขที่เขาให้มาก็จะมี ช้างแอดมินตีเป็นเจ็ดกับเก้า สามตัวก็จะได้สามนะคะทุกคน อ่ะสำหรับชุดตัวเลขที่เขาให้มานะคะมีเลขหนึ่งสี่หกศูนย์ หนึ่งสี่หกแปดนะคะที่แอดมินเห็นเนาะและก็ สามศูนย์เก้า แล้วก็สามเก้านะคะอ่ะทุกคนลองจับคู่กันเอานะคะสำหรับสามตัวแอดมินจับได้เป็นหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งสี่แปดนะคะแล้วก็หนึ่งสี่ศูนย์นะคะทุกคน ตรงที่เลขสี่นะคะชี้ไปที่เลขสามแอดมินให้เป็นสี่สามเก้า แล้วก็ หนึ่ง สี่ สาม แล้วก็หนึ่งหกสามนะคะ ชุดสองตัวแอดมินให้เป็นสี่หก สี่แปด หกแปด สี่สามหกสามเก้าสามนะคะทุกคนอ่ะสำหรับแนวทางปริศนาแม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะคะ